แทรกแซงคลื่นเหรอ ยานควบคุมระยะไกลเข้าใกล้มันไม่ได้เลยเหรอ
เป็นไงบ้างคะ
เร็วเข้า
รีบไปเร็ว
ทางนี้ครับ
เธอก็ไปที่ shelter เถอะ
ยิ่งอยู่ต่อยิ่งอันตรายพวกเราถอยก่อนเถอะ
ผมจะไปล่อพวกมันเอง
ไม่ได้นะกลับมานี่
เฮ้ยอยู่ดีๆก็บุกรุกเข้ามาบ้านคนอื่น อย่าดูถูกชาวโลกนักนะ
ฮะ
นี่ฉัน จะตายงั้นเหรอ เอ๊ะเฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนกันนะ แล้วฉัน เป็นใครเหรอจะเป็นใครอ่ะ ฉันก็คือ ฉันนี่แหละ ฉันก็คือ อาซึมิคานาตะ เสียงเหรอ เด็กเกอร์ นี่คือเสียงของนายเหรอ ร่างกายของฉัน กับพลังของนาย จะให้ใช้ไอ้นี่ แล้วตะโกนชื่อนายเหรอ อ๋อ เฮ้ย อะไรเนี่ย แสงเหรอ จงส่องประกาย ส่องประกาย ส่องประกายฟลาช เดกเกอร์
Ultraman Decker Flash Time!
นั่นมัน
ไม่จริงนะ
อุลตร้าแมน
ฮะ ฮะ ไฮยา
เจ๋งเลย
เฮ้ย ฮะ เอ๊ะ ฮะ ฮะ
ฮะ นั่นไง เขายังชั่ว เขายังชั่ว แต่เธอรอดมาได้ยังไงอ่ะ
เออ ไม่แน่ใจเหมือนกัน พอรู้สึกตัวก็มาอยู่นี่แล้ว
มือสมัครเล่นอย่าวอนหาเรื่องได้ไหม
ฮะ
ทางนี้นายแค่โชคดีหรอก
ห้ามใช้ความรุนแรงนะริวมงคุง
ขอประทานโทษด้วยครับ
แต่ว่าเขาพูดถูกแล้วล่ะ การช่วยคนเป็นเรื่องดี แต่เราต้องรักษาชีวิตตัวเองด้วยสิ
ขอโทษครับ
กลับไปรอรับคำสั่งจากศูนย์ใหญ่ก่อนเถอะ
รับทราบ
รับทราบ
ฉันชื่อมุราโฮชิไทจิ เป็นอาจารย์ใหญ่ศูนย์ฝึก TPU ถ้าหากเธอมีความตั้งใจจริงแล้วล่ะก็ ติดต่อมาได้ทุกเมื่อนะ
ตั้งใจเหรอ
ความตั้งใจที่จะ ปกป้องสิ่งสำคัญ <laughs>
วัตถุปริศนาที่บุกโจมตีหลาย ๆ ที่บนโลก ได้รับการตั้งชื่อว่าสเฟียร์ค่ะ สเฟียร์เหล่านั้นทำให้กำลังรบของ TPU เสียหายอย่างหนัก แถมโลกยังถูกปกคลุมด้วยสิ่งที่คล้าย ๆ barrier อีกด้วย โลกเราจึงไม่สามารถสื่อสารกับอวกาศได้ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณขาออกหรือสัญญาณขาเข้า และไม่เพียงแค่ดาวอังคาร
คานาตะ
แต่เราไม่สามารถสื่อสารกับทุกคนในอวกาศได้เลยค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงปู่หรอกนะ
แถมความปลอดภัยก็ยังไม่แน่นอน ตอนนี้อาจยังไม่เห็นผลกระทบมากนักแต่ถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไป
จงเดินบนเส้นทางที่ตัวเองเชื่อมั่นเถอะ
แผนกพัฒนาอวกาศต้องงดฝึกไปก่อน ส่วนทุกคนที่อยากเป็นนักบิน จะได้เข้ารับการฝึกในฐานะ สมาชิกของแผนกต่อต้านสัตว์ประหลาดแทน ศึกนี้คงจะยากลำบาก แต่เชื่อเถอะว่ามันจะต้องมีความหวังแน่ มาพยายามด้วยกันนะ
ดีละผมจะลองพยายามสักตั้ง
นี่นาย
นักเรียนศูนย์ฝึก TPU แผนกต่อต้านสัตว์ประหลาดอาสมิคานาตะขอฝากตัวด้วยนะครับ
不器用な僕たちは気づけばまた空回り、なぜだろうずっと繰り返し、遥か彼方に輝く星を見上げている。いつになればあの高みへたどり着ける。でも今はまだ自分らしく下手くそな夢抱いていこう。きっと誰もが同じ悔しさを背負ってるんだ。ただがむしゃらに走ればいい。呆れるほどまっすぐに、いつかまばゆい光の中でその願いは叶うから。
อุลตร้าดิเมนชั่นนาวิของคานาตะ ตั้งแต่นี้ไปผมจะมาแนะนำอุลตร้าดิเมนชั่นการ์ดนะ การ์ดในวันนี้ คือใบนี้
Ultraman Decker Flash Type!
ส่วนสูง 55 เมตร น้ำหนัก 45,000 ตัน เป็นร่าง balance ที่มีแถบสีแดงกับน้ำเงินเป็นหลัก ลำแสงเซลเจนที่ปล่อยออกมาโดยไขว้แขนเป็นกากบาทรุนแรงสุดๆเลยละ แต่อยู่คนเดียวก็เหงานะ จะมีใครมาร่วมวงบ้างไหมเนี่ย ตอนต่อไปก็อย่าลืมดูล่ะ ที่ผมเข้าศูนย์ฝึก TPU ก็เพราะอยากจะเป็นสมาชิกกัตซีเหล็กเรามันต้องฝึกซ้อมอย่างหนักแต่ริวโมหัวแข็งเป็นบ้าเลยอิจิกะก็ใจอ่อน แถมสัตว์ประหลาดก็ยังโผล่มาอีก แบบนี้จะได้เป็นสมาชิกแน่เหรอ Ultraman Decker ตอนต่อไป คานาตะตัดสินใจ อย่าลืมดูนะทุกคน